อ่ะสวัสดีกันยามบ่ายครับ สวัสดีสิทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แบ็กดัมซิ่งครับ อู้ ฝนมาแล้วพี่น้องนู่นแล้วลงเม็ดแล้ว ฝนมาแล้วพี่น้องตกไป2 รอบแล้วนะ ตรงนี้ก็ เทต่างระดับครับเพราะ สองฝั่งนี้ ไม่เท่ากันครับฝั่งนี้จะต่ำกว่า ก็เลยเกรด slope ลง ระดับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ประมาณนี้แหละ เสมอกับฝั่งนู้นครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ฝนมาแล้ว ปักอาม เอ๊ น่าจะเทไปถึงนู่นแหละผมคิดว่านะครับนี่ครับที่ปรับไว้ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ เอาเสมอฝั่งนู้นนะ เสมอสองฝั่งให้เท่ากันครับ มันก็ไม่เสมอเป๊ะหรอกพี่น้องวิศวกะเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ อู้แต่ดินสวยมากเลยครับทุกคน ที่ขุดก็อยู่ตรงนี้เองครับนี่ กับเจ้า รุ่น10ครับ มาแล้วฝน ตกแล้ว ฝั่งนู้นก็น่าสูงขึ้นอีกครับยกระดับขึ้นอีก ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ถ้าอยากเอาลงอีกเดี๋ยวเกรดลงอีกก็ได้เดี๋ยวรอ ถามผู้หน้างานก่อนครับให้เขาวัดให้ครับให้เสมอเหมือนฝั่งนู้น มาแล้วบักอาม แหมฝนก็ลงเม็ดแล้วครับ ทีมงานเราไม่กลัวฝน วิ่งได้วิ่งไป <laughs> เหลือ2 คันแล้วครับไม่รู้หมอตาลมาหายไปไหนไม่รู้เนี่ย มากำหัวข้างในเลยนั่นแหละแก้ว ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ผู้นาดินสวยมากเลยครับ ดันสบายเลยดินแบบนี้อู้กระเดากระเดากระเดา นี่วิ่งสบายสบายโว้ ตูดระเบิด ตรงไปตรงไป เอา เดี๋ยวซิจมไหม หมอตาลหายไปไหนครับ หมอตาล แล้วทอธงให้เทตรงนี้ครับ ดินหน้าดินสวยมากเลย สุดจัด ทอธงต้องถอยครับ ตรงนี้แหละ เข้ามาช่องนี้แหละ ไปเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับทุกคน ดันทีละสองเลยเราอะ ใจถึงพึ่งได้ครับรถแรงอยู่แล้ว ฝนมาแล้ว ฝนตกแล้วครับ ขาวเดือแล้ว ขาวเดือแล้ว เห็นไหม เออ มาเร็วเถอะวะ ดูครับนู่น ตกแล้ว ตรงนู้นตกแล้วนะครับ จะค่อยแต่งอีกรอบครับ ดันง่ายๆเลย สบายๆ ไปครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม เอาไว้เจอคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ